รีวิว รีวิวจริงๆหน่อยฮะ <laughs> รีวิวยังไง เออพี่จริงๆเป็น เป็น member ซี จี เอ็ม รุ่นที่สองค่ะ <laughs> แล้วก็ น่ารักมากค่ะ เป็น member ซี จี เอ็ม รุ่นที่สอง น่ารักมาก แบบ แบบ <laughs> แบบ ขอปอกส้มก่อน คิดก่อน แบบว่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชอบเอ็นดูแบบ น่ารักอ่ะ ไม่พูดยังไง น่ารัก น่ารัก เอ็นดู น่ารักเหมือนแชมแชมหรือเปล่า น่ารักไม่เหมือนแชมแชม น่ารักกว่า <laughs> น่ารักกว่า แล้วก็แบบ แบบเป็น feel ที่แบบว่า เขาน่ารักอ่ะ เวลาคุยด้วย <laughs> ก็จะแบบ ก็จะแบบ จะต้อง จะต้องใช้เสียง <laughs> ใช้เสียงน่ารัก ไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจ ให้ทุกคน ให้ทุกคนดูเอง แต่แบบทุกคนอาจจะแบบเคยเจอพี่จริงแล้วแบบเขาน่ารักจริงๆ แบบน่ารักเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย แบบ เท้า ตาพี่จริงอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบ ชอบเล่นกับพี่จริงอะพี่จริงแบบ เล่นได้สนุก ค่ะคล้ายๆแชมแชมนะ จริงเหรอ แต่ที่จริงอ่ะเขาพูดเก่งนะ ตอนแบบ pop up live เขาก็อาจจะแบบยังเขินเขินยังเก่งๆอยู่อะไรเงี้ย เราก็แบบให้กำลังใจอะไรเงี้ย แบบสู้ๆนะอะไรเงี้ย พออยู่ด้วยกันเขาก็แบบใจดีเขาก็พูดเก่ง เมื่อวานก็กินหม่าล่ากัน <laughs> เฮ้ย พี่จริงไม่ได้โอนค่ะเป็นฝ่าย <laughs> อยากเล่น ชอบไปแกล้งพี่เขาละสิ ไม่กล้าแกล้ง <laughs> ไม่กล้าแกล้ง ตัวเขาร้องไห้ เขาตาเล็กอะ <laughs> ฉันต้องชวนพี่จริงมาไลฟ์แล้ว ไม่เอา <laughs> ไม่เอาหรอก ไม่มั้งพูดเก่งจริงหรอ อืม เก่งจริงสิ ก็คุยกันทุกวันก็พูดเก่งนะ แต่แบบยังอาจจะเหมือนเราช่วงแรกๆแหละ แต่ที่แบบว่า ไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรต่อหน้ากล้องหรือแบบไลฟ์เงี้ย พูดอะไรดีอ่านคอมเมนต์หรออะไรเงี้ย <laughs> ก็อาจจะต้องให้ชินก่อน ต้องลองไปคุย ใช่ ต้องลองไปคุยดู แล้วเขาก็เป็นคนแบบ ส่วนใหญ่ ช่วง ช่วงแรกๆเขาก็แบบ อุ๊ย เล่าได้ไหม <laughs> เล่าได้แหละ พี่จริงแอบดูไลฟ์แชม เออ พี่จริงอ่ะชอบแอบดูไลฟ์อ่ะ แล้วแชมก็แบบ ฮะ พี่จริงดูไลฟ์ด้วยเหรอคะ เพราะว่าพี่จริงอาจจะมาสำรวจพื้นที่ที่จะต้องแบบทำงานต่ออะไรอย่างงี้ <laughs> แบบพี่จริงก็มาถามนะ เออเนี่ยคุกกี้เนี่ยของใคร แล้วก็นั่งทายกันว่าแบบ เออเนี่ยของใครของใคร ของแชมตัวไหนอะไรเงี้ย ทายถูกตัวแรกเลยแต่ว่าเปลี่ยนใจ <laughs> ก็ผิดแหละ แล้วแชมเล่านิดนึงละกัน ไม่รู้ว่าจะมีแบบเซนไปรุ่นสองออกมาหรือเปล่าใช่ไหม แต่คงไม่มีฉากนั้นหรอกแชมก็เล่าได้ ก็คือตอนที่ คนก็รู้แล้วเนาะว่าแบบแชมไปเป็นเป็นแบบเป็นพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปไปดู รุ่นสองว่าแบบมีใครมาออดิชั่นบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็แบบคัดเลือกคนแบบว่าเช็คว่าแบบเออคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไง แล้วก็แบบดูว่าแบบใครที่เข้ากับพวกเราได้ แล้วก็แบบเราอยากได้คนไหนสนใจคนไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแล้วแชมอะก็แบบ โดนตก <laughs> ชอบพี่จริงตอนนั้นใช่ไหม แล้วก็แบบคนนี้น่ารักมากเลยอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นเขาแบบยืนยืนอยู่คนเดียว เพราะว่ารอรถมั้งน่าจะกลับแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบแชมก็เห็นอุ้ยยืนอยู่คนเดียวแบบ เหงาไหม แชมก็แบบบ๊ายบายนะพี่จริง แต่ไม่รู้จะได้เจอกันอีกหรือเปล่านะ <laughs> มีแบบแชมไหม มีแบบแชมไหมหรอ ไม่มีนะ ที่ไปดูมาไม่มีแบบแชม หรือว่า แบบแชมมันเป็นแบบไหน <laughs> แต่ไม่ค่อยมีแบบแชม นี่ไง ไม่มีใครเหมือนแชมหรอก ที่จริงเขาดูโตเป็นสาว เขาน่ารัก เขาเป็นเด็ก <laughs> ห้ามเถียง เขาน่ารัก เขาเป็นเด็กนะคะ <laughs> จริงๆแล้ว จริงๆเป็นประธานบริษัท <laughs>